เอาขอเสียงคนต่างด้าวหน่อยเร็ว
สบายดี
เป็นยังไงได้เป็นต่างด้าวเหรอ
หนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตั้งดาวตั้งชาติ
หนาวรอพี่หรือเปล่า
เอ้ยรอพี่กล้าเสียสละเสื้อให้มันเนี่ย
เป็นผู้ชายไม่ได้นะเป็นหนาว
เอาฝ้าวสร้างล้ากันฝ้าวสร้างล้ากัน นี่ทำทางทำทางจูบเจ้าของสิละเพราะขามไปแล้วติดต่อไม่ได้
ขอติดต่อดิ จะได้มีของอ่านไปยังกับสัญญาณบ่มี
เดี๋ยวพาไปหา
ซื้อซิปเน็ตเนี่ยมันแค่เขา
โอ้คืออยู่ด้วยนี่ห้ามแตกแถวนะ
เจ๊มาเล่นน้ำเลยเด้อ เอาสปอร์ต
ใครไว้ซื้อหรอกย่านหลง เอ้ย โอ้ต่างดาวเอ้ย
โอ้บ่หลงดอกพี่ผมสิไปน้ำพี่ละ
เจอกันพี่
เบิดซิดมึงอ่ะ อ่ะเอก
กินแล้วเดี๋ยวนี้ เจอมีมีผมไปแล้ว
มาไกลปานนี้เขาบ่ฮอมาดอก
ผมไปแล้วไปแล้วเนี้ย ผมไปแล้วไปแล้วเนี้ย
เหงาละสิ เหงาละสิ เหงาละสิ
ผมไปแล้วไปแล้วเนี้ย
เหงา อุ้ย
ถึงสเก็ตอยู่หัวหน้าหัวหน้าแพทย์
โอ้ เสียภูมิครับ เจ็บไม่เยอะ เจ็บไหม
เจ็บ เจ็บอะไรพี่
อันนี้ก็เจ็บห้าสาม อันนี้ก็เจ็บห้าสาม
เอาแล้วประเด็นมาแล้ว
อ้าวฟุก
พี่ไปเลยไปเลยไปเลย
แก้ว ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ รอบนั้นก็เที่ยวนี้แหละ ที่ เขาไม่พาชาวไร่ไปอีกนะ แต่ตอนนั้นถนนเก่านะ
ไปเท่าไหร่กับเท่าไหร่วะเนี่ย
ดีรอบนั้นไปครบกลับครบ ไม่งั้นล่ะ มีได้ส่งเสริมเริ่มต้นใหม่ แก้ว
เรามาประกอบนะ จะหลับแล้ว แล้วก็ตื่นมาพร้อมนะ จะหลับแล้วก็
ไม่ครับ
เอาเอาแยกเก็บได้ไหมคะซิม เอาซิมเน็ตเป็นซิมหนึ่งดีไหมคะ เพราะว่าซิมเน็ตส่วนมากเขาจะใช้ซิมหนึ่งกันเร็วค่ะเราเอาแยกไปเลย
อันนี้มันใช้ไม่ได้ เต็มหมด ดีเลย ได้หมดเลย
สบายดี สบายดีพี่น้องบองประโอน ตอนนี้ก็มาฮอดวังเวียงแล้วนะครับ อยู่ที่ปั๊มปตท วังเวียง ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกา นะครับ นี่ไง วังเวียงกับฝนตกครับ ฝนตกตั้งแต่ หนองคาย หนองคายเวียงจันทน์ หมูปิ้งนะครับ อันนี้จอดอยู่ปั๊มบ่อทองเวียงครับ โมเดลกับที่คล้ายๆเนาะ แต่ความแตกต่างนะครับที่มี ข้าวจีลาวเนาะแฮมเบอร์เกอร์ นี่ก็อยู่ปั๊มปตท วังเวียง หน้าตาคุ้นๆนั่น นี่ สาวกุยสาวกุยกับสาวข้าแม่ เป็นไงครับพี่น้องอเมซอน ฝนตกก็มีกลุ่มที่มาก่อนนะครับที่มาจากเมืองเลย น้ำตกกับ น้ำขึ้นว่าท่าน แหลกอยู่ครับ
มันไงเอากับพี่ก้าน่ะก่อนอ่ะ
อย่าว่าเอากันไหม
เอาเอาเงินกีบไปซื้อกาแฟ น้องอยากกินกาแฟ
มี มีจุ๊กควยสดไหมคะ
อยู่นี่เนื้อวัวไม่ค่อยมีนะคุณลุกไม่กินเนื้อวัวใช่ไหม
ก็เลยก็เลยกินจุ๊กควยสดค่ะ
มีแต่เนื้อควาย
คันมันบ่ได้มา
กาแฟปะ
มันกินบ่ได้ก็ยังมา
หืม
บ่มีเงิน ประกันเรียนมากันบ่มีเงิน
ย่างเข้าไปโลดเป็นเขาเป็นต่างดาวได้นี่
ก็ตั้งก็ย้อนตั้งดาวนี่แหละค่ะ
มี มินิ อันนี้คืออะไร ไปซื้อเกิบไหม เด็กๆ เด็กๆไปซื้อเกิบกันนี่ครับแอนเดอร์แกรง รุ่นผมนี่บ่ต้องห่วงครับ น้ำหนักบ่ผ่านนี่บ่รับเขาแกล้ง แก้ว
แก้ว
แก้วแก้วสบายดี
สบายดี
ฝนหาม อันนี้ที่ปั๊มปตทวังเวียงนะครับผม
บอกก่อนกระเป๋าอยู่อีกคันนึง
เขาบ่ให้เข้าที แกงลูกหมู มาฮอดจอดถึงแล้วครับผม ที่วังเวียง เป็นไหนล่ะ
สนุกค่ะ มวน
สนุกตอนใดวะ
เอา
สนุกตอนใด คือรู้ไหมกูเห็นจะสุรับ
อุ้ยบอเดอร์
ฮะ
สายตาอยู่สองสามนาทีเขาเก็บแห้งไว้ตอนแรก
เออ
เขา
แก้ว
บอกตอนแรกมีงานเลยอย่าลืมเด้อ
แก้ว ไอ้กระเป๋าไอ้อยู่อันขั้นสอง
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวหนูเบิ้ง
จ้าจ้าเพราะเป็นอย่าง โดย อันนี้ก็ ถ่ายจากรถบัส มารถตู้นะครับฝนตกฝนตก สวัสดีครับตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่วังเวียงนะครับ ประหยัดมาอยู่วังเวียงจาก สองคืนสามวันนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ปั๊มปตทวังเวียงนะครับ รอถ่ายจากรถ บัสมาเป็นรถตู้นะครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศข้อมูลไว้ตอนนี้รถฮอคันแรกมาฮอดแล้วนะครับ เหลือรอคันที่สอง นะครับ ผมรู้สึกจะวุ่นวายกับเขานะครับ คนผู้เดียวขึ้นรถหลายคันหมด ในบรรยากาศที่ลาวนะครับฝนก็ตก ฝนตกตั้งแต่ที่หนองคายแล้วนะครับ แล้วก็ตกเรื่อยๆ ไปไหนเนาะพี่น้องทางบ้าน เป็นโหมดอัตโนมัติอ่ารถบัสคันที่สองมากระเป๋า ของผมที่อยู่ครับมาแล้วนะครับมาแล้ว โอเคที่ตัดไปวูบวูบวับวับเนี่ยเนาะ นะครับ คิดฮอดคือเก่าครับ คิดฮอดเหมือนเดิม แต่วันนี้ขอมาทำภารกิจนะครับ ฝากความคิดฮอดคิดถึงเนี่ยเด้อ